หลินหรวนจ้องมองจี้หยกครึ่งซีกชิ้นนั้นนางตกตะลึงจนเอ่ยอันใดไม่ออกมันเป็นจี้หยกรูปหัวใจครึ่งซีกสีแดงเข้มบนหยกแกะสลักลวดลายหงส์ที่ดุงดงามมีชีวิตชีวาอีกทั้งคำว่าชั่วชีวิตนี้ข้าขอมีคู่ครองเพียงคนเดียวของเซียวจิ่งเฉินกระแทกเข้ากับหัวใจของหลินรวนอย่างจังทำให้นางรู้สึกหวั่นไหวยิ่งนัก แต่หลินรวนก็ไม่ได้รีบร้อนรับคำนางเอ่ยอย่างสงบว่าท่านอ๋องท่านและหม่อมฉันมีสถานะต่างกันไม่ใช่แค่หม่อมฉันรับปากแล้วจะสามารถแต่งงานได้เลย นี่คือความแตกต่างของสถานะทางสังคมไม่ใช่เพียงแค่ยุคสมัยนี้แม้แต่ในชาติที่แล้วของนางเรื่องนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก นางเป็นเพียงหญิงสาวชาวบ้านตัวเล็กๆแม้ว่าจะมีกิจการอยู่ในมือและพอมีรายได้เข้ามาบ้างหรือกระทั่งมีพลังวิเศษแต่เมื่อเทียบกับเซียวจิ่งเฉินที่มีอำนาจล้นฟ้าแล้วราวกับเขายืนอยู่บนยอดพีระมิดทองคำยากที่จะเอื้อมถึง นางไม่ได้ดูถูกตนเองทว่ามันคือความเป็นจริง ดังนั้นถึงแม้ว่านางจะมีความรู้สึกดีๆต่อเซียวจิ่งเฉินแต่ก็ไม่ได้เพ้อฝันตอบตกลงทันทีทันใด เซียวจิ่งเฉินหัวเราะออกมาเบาๆเจ้าช่างเย็นชาต่อความรู้สึกเสียจริง เจ้าทำให้ข้าไม่อาจคาดเดาได้ว่าในใจของเจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่ หลินรวนขบเม้มริมฝีปากเย็นชาต่อความรู้สึกถือเป็นเรื่องดีหม่อมฉันจะได้มีสติในการตรีตรอง เซียวจิ่งเฉินเลิกคิ้วขึ้นเจ้าช่างนิสัยเหมือนข้ายิ่งนัก เมื่อเอ่ยจบเซียวจิ่งเฉินจึงยกมือข้างที่วางอยู่หน้าท้องของนางขึ้นมาเพื่อช่วยนางจัดทรงผมที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงจากการดิ้นรนเมื่อครู่จากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าเป็นข้าที่อยากจะแต่งงานกับเจ้า ดังนั้นปัญหาเหล่านี้ข้าจะจัดการเองเจ้าเพียงแค่คิดให้ดีว่าเต็มใจที่จะแต่งงานกับข้าหรือไม่ก็พอแล้ว หลินรวนเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างจริงจังท่านอ๋องที่ท่านกล่าวว่าชั่วชีวิตนี้ข้าขอมีคู่ครองเพียงคนเดียวเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เซียวจิ่งเฉินก้มหน้าลงแล้วตอบอย่างจริงจังว่าแน่นอนไม่เช่นนั้นข้าคงไม่ครองตนเป็นโสดจนอายุป่านนี้หรอกอาหรวนข้าพึงพอใจในตัวเจ้าเจ้ามีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับข้าหรือไม่ เสียงของเซียวจิ่งเฉินทุ้มต่ำราวกับกลั่นกรองออกมาจากส่วนลึกในจิตใจคำเอ่ยของเขาทำให้หลินรวนอดขนลุกไม่ได้ โดยเฉพาะตอนที่เขาเอ่ยชื่อของนางออกมานั้นทำให้นางรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อนางอย่างแท้จริง นางไม่เคยรับรู้มาก่อนเลยว่าชื่อของนางเมื่อออกมาจากปากของเขาจะไพเราะน่าฟังถึงเพียงนี้ เซียวจิ่งเฉินตั้งตารอฟังคำตอบจากนาง ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยออกมาว่าอาหรวนเจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามของข้า หลินรวนมองเข้าไปในแววตาของเขาแล้วเอ่ยออกมาว่าหม่อมฉันไม่ได้เพียบพร้อมเหมือนกันกับท่านนิสัยก็ไม่ค่อยดีเท่าใดนักสิ่งที่หญิงสาวส่วนใหญ่ทำได้หม่อมฉันล้วนทำไม่ได้ทั้งสิ้น อีกทั้งหม่อมฉันยังเอาแต่ใจเป็นอย่างมากกระทั่งลงมืออย่างโหดร้ายทารุณหากวันใดท่านผิดคำสัญญาหม่อมฉันจะต่อสู้จนตัวตายหม่อมฉันมีนิสัยเป็นเช่นนี้ในเมื่อท่านทราบแล้วท่านยังเต็มใจที่จะแต่งงานกับหม่อมฉันอยู่หรือไม่ ดวงตาของเซียวจิ่งเฉินสาดประกายความสุขเขาพยักหน้าอย่างไม่ลังเลพลางเอ่ยออกมาว่าแน่นอน ดังนั้นบัดนี้เจ้ายินดีที่จะแต่งงานกับข้าหรือไม่ หัวใจของหลินหรวนเต้นเร็วกว่าเดิม นางมองตาเขาแล้วเอ่ยออกมาว่าหม่อมฉันเต็มใจแต่ว่าหากฮ่องเต้คัดค้าน หลินหรวนยังเอ่ยไม่ทันจบเซียวจิ่งเฉินก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นริมฝีปากของนางก็สัมผัสได้ถึงความเย็นลมหายใจอุ่นของเขาเป่ารดใบหน้าของนางหลินหรวนเพิ่งจะตระหนักได้ว่าเขากำลังทำอันใดอยู่ บัดนี้ศีรษะของนางขาวโพลนความคิดทุกอย่างเลือนหายไปจนหมดหูไม่ได้ยินเสียงอันใดทั้งนั้นราวกับว่าในห้องนี้มีเพียงแค่เสียงหัวใจของนางเท่านั้น เซียวจิ่งเฉินไม่ได้ทำอันใดเกินเลยไปมากกว่านี้เขาเพียงแค่ลิ้มลองแล้วหยุดลงจากนั้นก็ปล่อยนางให้เป็นอิสระพลางกระซิบที่ข้างหูนางว่าเจ้าทำใจให้สบายเถิดทุกอย่างขึ้นอยู่กับข้าเจ้าแค่รอเป็นชายาของข้าก็พอจากนั้นก็ถือโอกาสยัดจี้หยกใส่มือของหลินรวน บัดนี้หลินรวนยังไม่ได้สติกลับมาทั้งชาตินี้และชาติที่แล้วนี่เป็นคราแรกที่นางมีความรักและนี่คือจุมพิตคราแรกของนางการจู่โจมเช่นนี้ทำให้นางตั้งรับไม่ทัน ทว่านางได้ยินคำเอ่ยของเซียวจิงเฉินอย่างชัดเจน